สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่ตัวที่เราจะฉีดนะคะคือ 3.5 นะคะ แล้วก็บวกแอสโตนะคะ วันนี้ฉีดพื้นที่ นา 20 ไร่นะคะ ตัวนี้ที่เขาใช้น้ำวันนี้ฉีดอยู่ 4 ถังเนาะ200 ลิตร แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าขนาดของข้าวพี่เขาจะมีลักษณะยังไงนะคะ ว่าเวลาฉีดไปแล้ว 7 วันนะคะ ตรงนี้สาก็จะมาตามในเรื่องของอาการของการใช้ตัว 3.5 นะคะ ค่ะ อันนี้เรากำลังจะเริ่มในเรื่องของการฉีดเลยนะคะ ก่อนที่เราใช้ฉีดนะคะ ก็คือใช้เครื่องนะคะ เป็นเครื่องลากสายนะคะ ค่ะ อันนี้คือต้นข้าวนะคะ คือในนานะคะ ข้าวได้ 10 กว่าวันละนะคะ ทีนี้ เราจะฉีดตัว 3.5 นะคะ ก็ลักษณะของต้นข้าวนะคะ เห็นไหมคะ ว่าหญ้าก็กำลังเริ่มขึ้นเนาะ นี่นะคะ หญ้ากำลังขึ้นนะคะ ลักษณะรอบนี้จะเดินเร็วนิดนึงนะ ตัว 3.5 สามารถจี้ได้ซ้ำได้นะคะ ข้าวไม่แดงนะคะ พี่จี้ให้สาหน่อยค่ะ จี้ฉีดจี้ฉีดจี้ฉีดซ้ำอะค่ะ เนี่ยค่ะ โอเค พี่เขาจี้ซ้ำให้ดูแล้วนะคะ ว่าจี้ได้ซ้ำได้นะคะ ตรงนี้ 3.5 นะคะ ตัวนี้ขอให้ฉีดในขณะที่ดินมีความชื้นนะคะ ดินไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ฉีดได้ 2 วันสามารถดึงน้ำเข้าได้เลยนะคะ ดูพื้นที่ที่พี่เขาฉีดนะคะ ดินค่อนข้างเปียกเลย เห็นไหมคะ ดูนะคะ อันนี้เราตามดูที่พื้น ไล่หลังดูเลย ดูนะคะ อันนี้ ก่อนฉีด 3.5 นะคะ ข้าว 10 กว่าวันแล้ว นะคะ ดูหญ้าเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉีด 3.5 แล้วเป็นยังไงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาตามดูแปลงนะคะ ที่ครั้งที่แล้วที่สามารถฉีดตัว 3.5 นะคะ ว่า ฉีดไปแล้ว อาการของหญ้าจะเป็นยังไงนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นจุดที่ฉีดจี้นะคะ แต่ฉีดไป 7 วันแล้วไม่มีการดึงน้ำเข้านะคะ วันนี้เราก็จะเลยมาตามดูว่าอาการของหญ้านะคะ จะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า เห็นไหมคะว่า ฉีดตัวยาคุมฆ่าไปแล้วนะคะ ไม่ได้ดึงน้ำเข้าหญ้าตัวที่ครั้งที่แล้วที่สาชี้ให้ดูเนาะมันจะเขียวๆส่วน พอมาตามดูเนี่ยค่ะหญ้าแห้งกรอบไปหมดเลย นี่ขนาดยังไม่ได้เอาน้ำเข้าเลยนะคะ ทางที่ดีเนาะฉีดยาคุมฆ่าแล้วควรเอาน้ำเข้า นะคะ แต่แปลงพี่เขานี่ยังไม่ได้เอาน้ำเข้าเลย นะคะหญ้าจะมีลักษณะแห้งแล้วกรอบ เลยนะคะ เห็นไหมคะสาสามารถเขี่ยให้ดูได้เลยนะคะ ต้นข้าวยังเขียวเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการเหี่ยวเลยนะคะ ที่เหี่ยวเพราะว่าเป็นแดดเนาะ แล้วทีนี้ดูที่ตัวหญ้านะคะ เห็นไหมคะ แห้งแล้วหลุดติดเลย เห็นไหมคะ อันนี้เขี่ยเลย นะคะ ค่อนข้างที่จะหลุดออกเลย เห็นไหมคะ แต่คือดินพี่เขาแห้งมาก ไม่ได้ดึงน้ำเข้า นะคะตัวนี้ แต่ข้าวไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่มีกระทบกับข้าวเลย ต้นข้าวยังเขียวเหมือนเดิมนะคะ นี่ขนาดอากาศร้อนๆแล้วมาไม่ได้ดึงน้ำเข้าด้วย ค่ะ ดูกันแล้วนะว่า 3.5 เป็นยังไงเนาะถ้าใครสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 3.5 กับแอสโต โทรหาสาได้ที่ 062-295-9877 นะคะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการใช้ 3.5 หรืออยากขอคำปรึกษาในเรื่องของการใช้ยาคุมฆ่า คุมเลน หรือกลุ่มยาแมลงทักมาหาสาได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้สาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย